โอนมาแล้วนะเว้ยเฮ้ย
คนอะไรทำไมพูดจาแบบนี้เนี่ย
พี่ชาย พี่ชายครับ พี่ชายพอจะมีเศษเงินหรือว่า ขนมให้ผมกินหน่อยไหมครับ ผมหิวมากเลยอะ
ไปไกลๆเลยไป ไปให้ไกลจากฉันเท่าไหร่ได้ยิ่งดีเลยนะ แล้วอย่าให้ฉันเห็นหน้าแกแถวนี้อีกนะ เข้าใจปะ ได้ยินที่พูดไหม ไป โคตรอารมณ์ดีๆอยู่อารมณ์เสีย
เอาพี่ชาย เอาผมขอร้องนะครับ เอาให้ผมกินน้ำหรือว่า ขนมก็ได้นะครับผมไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้วอะนะครับ
อะไรของแกเนี่ยครับ หืม เห็นฉันโง่เหรอ ดูดิ บนผิวหน้าของฉันเนี่ย มันมีตรงไหนที่เขียนติดไว้ไหม ว่าโง่ ไป
เป็นไรหรือเปล่าคะ ทำไมคนสมัยนี้ใจดำกันจังเลยอ่ะไม่ให้ของยังไม่พอยังจะมารังแกกันอีกอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับคุณผู้หญิงเป็นความผิดผมเองอะครับ น่าจะเป็นเพราะว่าผมหิวไปหน่อยก็เลยไปเสียมารยาทกับพี่เขา อ่า คุณพอจะมีเศษเงินหรือว่า แบ่งขนมให้ผมกินหน่อยได้ไหมครับผมหิวมากเลย
ได้ค่ะงั้นคุณกินนี่ไปก่อนนะคะฉันให้
ขอบคุณครับ
นี่คุณคะระวังนะคะระวังจะติดคอ เป็นไรไหมคะคุณ งั้นคุณรอฉันตรงนี้นะคะเดี๋ยวฉันเข้าไปซื้อน้ำให้รอฉันตรงนี้นะคะ
ครับครับ
เท่าไหร่คะ
สิบบาทครับ
เอ้า หายไปไหนแล้วอะ เห็นโทรศัพท์หนูไหมคะ
อืม อู้ หู
ขอทานเมื่อกี้เขาไปไหนแล้ว
อ๋อ พอจะมีเศษเงินหรือ ขนมอะไรให้ผมกินหน่อยไหมครับหิวข้าวมากเลยอ่ะโอ้ขาก็ไม่ดีอ่ะโอ้ย
นี่อย่าบอกนะว่าคุณรังแกเขาอีกแล้วอะ ร่างกายนี้ก็ครบสามสิบสองยังมารังแกคนพิการได้ลงคอ คุณนี่มันขยะสังคมจริงๆเลยอะ
ขยะสังคมเลยเหรอครับ แรงนั้นเนี่ย
เฮ้ยอย่าดิ้นดิวะ
คนที่คุณพูดถึงอยู่เนี่ย ใช่คนนู้นหรือเปล่าครับ
คุณพี่ครับไอเนี่ยผมเจออีกแล้วมันไปทำอะไรมาแน่นอนเลย
ใช่หมอนี่ไหม ที่กำลังตามหาอยู่อะ ไอ้ เฮ้อเฮ้อ โอ้ย อือหือ แน่น อ๋อ โอ้ เอาใหญ่เลยนะ <laughs> ไปไกลๆเลยไป ไปให้ไกลจากฉันเท่าไหร่ได้ยิ่งดีเลยนะ แล้วอย่าให้ฉันเห็นหน้าแกแถวนี้อีกนะ เข้าใจปะ ได้ยินที่พูดไหม ไป โคตรอารมณ์ดีๆอยู่อารมณ์เสียหมด
พี่ชาย เอาผมขอร้องเหรอครับ เอาให้ผมกินน้ำหรือว่า ขนมก็ได้นะครับผมไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้วอะนะครับ
ระวังนะคะ เราจะติดคอ เป็นไรไหมคะคุณ งั้นคุณรอฉันตรงนี้นะคะ เดี๋ยวฉัน เข้าไปซื้อน้ำให้ รอฉันตรงนี้นะคะ
เฮ้ย
ขอบคุณครับ ว้าวขาแข็งแรงดีนี่
<laughs>
ไม่เจ็บขาแล้วหรอ
ครับ อืมไม่เจ็บครับ
ไปออกกำลังกายกันหน่อยดีไหม
ได้ ได้ครับ
ได้ใช่ไหม
ครับครับ
ถ้าจากนี่ไปถึงสอนอก็น่าจะสัก สิบโลได้นะ
ครับพี่ครับผมผิดไปแล้วครับผมผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ
ไม่ทำอีกแล้ว
ครับ
คราวก่อนก็บอกว่าอะไร บอกให้ไปไกลไหมเหรอ งั้นกลับมาอีกนี่ครั้งนี้ฉันอุตส่าห์เตือนแกไล่แกดีๆแล้วนะ ไปวิ่งเล่นกันหน่อยนะออกกำลังกายโอเคปะ ไปไป คุณผู้หญิงครับ ถือว่าพี่ให้นะ นางฟ้า